จังหวัดนครสวรรค์เปิดร้านค้าประชารัฐสุขใจ shop เปิดช่องทางทางการตลาดให้กับสินค้าค่ะ ที่สถานีบริการน้ำมันปตท.ก้าวเลี้ยวอำเภอก้าวเลี้ยว จังหวัดนครสวรรค์ นายธนาคมจงจิระ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานเปิดร้านค้าประชารัฐสุขใจ shop ในสถานีบริการน้ำมันปตท.ซึ่งร้านค้าประชารัฐสุขใจ shop เป็นความร่วมมือและสนับสนุนของ 5 หน่วยงานด้วยกัน ประกอบไปด้วยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน สนับสนุนที่ตั้งร้าน สำนักงานวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย และกระทรวงมหาดไทย โดยกรมการพัฒนาชุมชน ทั้งนี้เพื่อให้มีสถานที่จำหน่ายและเผยแพร่การท่องเที่ยว เป็นการสร้างทักษะในการจัดการร้านค้าที่เป็นระบบ ให้คณะกรรมการเครือข่ายโอท็อปเพื่อจำหน่ายสินค้าในราคาที่เหมาะสม และสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน สร้างความยั่งยืนและมั่นคงให้เศรษฐกิจฐานราก ภายใต้ยุทธศาสตร์ประชารัฐ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาล เป็นการสนับสนุนให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศ ให้ก้าวหน้าอย่างยั่งยืนต่อไป ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เปิดเผยว่าสินค้าที่นำมาวางจำหน่ายเป็นสินค้าชุมชนที่ขึ้นชื่อของจังหวัด เช่น โมจิ สินค้าท้องถิ่น และต่างๆอีกมากมายค่ะ
ที่เนี่ยที่ปตท.ที่หนองปลิงแห่งเนี้ยที่เส้นที่จะไปทางท่าตะโกเนี่ยนะครับทั้งสองเส้นเนี่ยปริมาณรถเข้าออกปั๊มเนี่ยจำนวนมาก ถ้าท่านเข้ามาแล้วมาดูครับว่าร้านค้าประชารัฐของจังหวัดนครสวรรค์เป็นยังไง หรือท่านจะดูเส้นทางการท่องเที่ยวต่างๆ มากดดูได้ครับ การท่องเที่ยวได้ทำ เป็นคล้ายๆมอนิเตอร์กดดูนะครับ ก็สามารถดูเส้นทางต่างๆ การท่องเที่ยวได้ สิ่งเหล่านี้นะฮะน่าจะเชิญชวนนะครับ นอกจากคนนครสวรรค์แล้วก็คนทั่วประเทศนะครับ ถ้าผ่านปั๊มทั้งสองแห่งก็กรุณาแวะ แล้วก็สนับสนุนร้านค้าประชารัฐ